สวัสดีค่ะ ลูกค้าค่ะ เป็นเช้าที่งานเบาแล้วนะคะ งานเก็บรายละเอียดณตอนนี้ทีนี้ไล่โป๊ะไล่แรปมีคัตเตอร์นะ เอาคัตเตอร์ไหม แต่บารมี เอาไหม ให้เห็น กันศาสตร์หน้านะคะ1.50 เมตรกันศาสตร์หลัง ขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้ากัน ด้านหน้ามาละทีนี้ <coughs> ทรงสวยค่ะ เจ๊ผู้จะเห็นรูปร่างหน้าตา เพราะว่าเป็นคนทำอยู่สม่ำเสมอ ส่วนลูกค้าเจ๊เข้าใจว่าไม่เห็นหรอกว่าจะออกมาทรงยังไง เนี่ยค่ะ ลูกค้าค่ะ หลาย ๆ ท่านที่สอบถามเข้ามาว่าเฮ้ยฝนมันสาดนะเจ๊มันอยู่ยากมันร้อนทรงนี้ไม่ค่ะ ออกแบบมาดีๆ เป็นคาเฟ่เป็นร้านอาหารเป็นร้านกาแฟเป็นออฟฟิศเป็นห้องพัก เป็นที่พักให้เช่าโฮมสเตย์รีสอร์ททรงนี้สวยค่ะ ราคาจบ300,000ค่ะ ประมาณคร่าวๆ300,000ต้นๆ คิดว่านะคะ เฉพาะตัว product ของเขาจริง ๆ อยู่ที่240,000โดยที่ไม่มีกันสาดมาพร้อมห้องน้ำภายในพร้อมระบบไฟอย่างนี้เลย ข้างนอกหนึ่งสองสามสามจุดไฟกิ่งค่ะ ข้างในสองจุดค่ะ ลูกค้าค่ะ ชั้นบนเห็นโครงสร้างเสาเหล็กไหมคะ เป็นฉาก4คูณ2เป็นฉาก เพิ่มความแข็งแรงค่ะ ถักเหล็กอย่างนี้เลย ลมมาจะไปไหม <coughs> บ้านเจ้าไปบ้านค่อยไปแค่หลังคาค่ะ แจ้งไว้เลยนะคะ งานเหล็กค่ะกาวาไนท์ทั้งหลังความหนาของเหล็กอยู่ที่ 2.3 นะคะ เสาโครงสร้างหลักไล่ไปสัดส่วนความสำคัญ ลูกค้าค่ะสอบถามรายละเอียดเข้ามานะคะ ใต้คอมเมนต์เลยค่ะ ราคาเท่าไหร่ ราคาเริ่มเท่าไหร่ ลูกค้ามีเพิ่มเติมอะไรบ้าง เจ๊สามารถ แจกแจงรายละเอียดและราคาให้ได้เสมอค่ะ สเปคงานชิ้นงานนะคะ วัสดุที่เราเอามาใช้อะไรบ้างนะคะ ปูกระเบื้องให้ค่ะ ชั้นล่างปูกระเบื้องให้ แข็งแรงทนทานใช้งานได้เต็มอัตราค่ะนะคะ ลูกค้าค่ะ ไม่ยุบยาบเดินไปไม่ยุบยาบไม่เวียง ไม่สั่นคลอนแน่นอน ตาม Product ตามเอกลักษณ์ทีม TZEvent เลยค่ะ ซื้อไปคุ้มค่ะ หาช่างยากนะคะ ให้เจ๊รับผิดชอบให้ กลัวช่างหนีตามเจ๊นานๆค่ะ สั่งผลิตกับเราตรงตามสเปคแน่นอน